สวัสดีครับนะฮะวันนี้ก็ต้องบอกว่าอยู่กับการรีวิวนักเตะนะครับในปีนี้นะฮะก็ต้องเป็นบอกเลยว่า อี พี แรกเลยนะครับวันนี้นะฮะจัดไปครับกับตัวนี้ครับ ล่าสุดเลยครับ son ฮึงมินนะครับเป็นปี ที โอ ที เอส บวกแปดมาดู stat กันหน่อยครับมาดู stat son ฮึงมินกันหน่อยแล้วกันนะครับก็อันนี้ boost ไม่ครบนะได้ boost แค่เนี่ยแค่นิดเดียวนะฮะแต่ว่าด้วยพลังดิบของบวกแปดปีใหม่เนี่ยมันก็โกงมากอยู่แล้วนะครับลองมาดูกันนะฮะพลังที่น่าสนใจครับความเร็ว speed ต้นนี้ต้องบอกว่าติด top top อยู่แล้วนะ son ฮึงมินนะครับ จบสกอร์ก็อาจจะไม่ได้ทองนะแต่ถ้าเกิดใคร boost สเปอร์ใคร boost เอ่อ ที เอส เนี่ยทองแน่นอนนะครับอ่ะดูคร่าวๆนะครับพลังการยิงมีนะยิงไกลได้นะครับยิงโค้งสุดๆนะครับส่งสั้นอ่านเกมเปิดบอลนี่คือเอาง่ายว่าครบเครื่องมากๆเลยนะครับสมดุลคล่องตัว สุดจัดๆถ้าจะมี drop ลงมาหน่อยเนี่ยก็จะเป็นการหม่งบอลนะที่อาจจะไม่ได้เป็นจุดเด่นของ son ฮึงมินนะครับและที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นเนี่ยก็คือนี่ฮะมีพลังแฝงใหม่ด้วยนะครับ Line Breaker นะครับหรือว่าถ้าเราเข้าใจกันได้ง่ายเนี่ยก็คือ เหมือนจะ เขาเรียกว่า เลี้ยงลายอ่ะอ่าบอลสมัยใหม่นะครับต้องเลี้ยงลายกองหลังเพื่อไม่ให้ตัวเองเนี่ยล้ำหน้านะครับแล้วก็อยู่ในจุดที่พร้อมจะออกสตาร์ทนะครับวิ่งแซงกองหลังนะก็ไม่รู้ว่า ตรงนี้เนี่ยจะช่วยได้ดีแค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นครับไปฮะเราไปลองกันในเกมครับกับ son ฮึงมิน นะครับปะเอาละครับเรามาดู son ครับในสนามครับว่าจะเป็นยังไงนะ ไปครับ control sprint ดูการเลี้ยงก่อนครับการเลี้ยงถือว่าคล่องแคล่วอยู่นะ นะครับเนี่ยพลิกตามมือตามนิ้วอยู่นะครับส่งบอล ครับ จังหวะ son ฮึงมิน son ฮึงมินครับแตะ speed ลูกนี้ไปแล้วดูความเร็วดูความเร็ว ดูความเร็วดูความเร็ว จีจ้าจัดแล้วโอ้โหแล้วเสาแรกนี่ฮะ son ฮึงมินครับ โอ้โห มาถึงจัดไปเลยครับไปครับ son ฮึงมินรับบอลจากผู้รักษาประตูไป บอลครับเล่นกับพี่โด โดกับ son son แทงแทงรู้ช่องดีครับจังหวะนี้โรนัลโดยังไงครับให้มาที่ son เฮืองมินแล้วปั่นโค้งผู้ชนเสา โอ้โหโค้งจัดอะ son น่ะแล้วดูจังหวะนี้ครับ son ฮึงมิน หลุดไปยังไง ปั่นเสาแรกเลยโอ้โหโคตรคมครับไปครับ son ฮึงมิน son ฮึงมินยังไง แตะ speed โอ้โหดู speed ต้น หลอกหนึ่งทีครับ son ฮึงมินแข็งแข็งแข็งโหยังผมผิวจริงๆครับเนี่ยไป ไป son ถึง dribbling dribbling หาเหลี่ยม หาเหลี่ยมยังไงเล่นคนโอ้โหเล่นคนเดียวเลย คนเดียวไม่พอแล้วปั่นโค้งๆโอ้โห signature ของ son ฮึงมินเลยครับ มา รอบนี้ครับ เราจะเอา son ฮึงมินไปยืนหน้าเป้าคู่โรนลโดบ้างไป นี่ครับ son ฮึงมิน son ฮึงมิน son ฮึงมิน control sprint ไป control sprint ไป ไป ไปเรื่อย บังไว้ โอ้โห โดนตัด ไป ไปครับ son ฮึงมิน son ฮึงมิน โอ้โห ไปครับ จังหวะนี้ครับ son ฮึงมิน กระชากหลุดแล้วยังไง เปิดโค้งโค้ง โอ้โห เปิดก็ดีนะ son นะครับ แต่ลูกนี้จังหวะนี้ก็ต้องบอกว่าโล่งด้วย มาครับ son ฮึงมินควงหนึ่งทีก็แตะ speed หนึ่งทีแล้วกดเสาแรกหูยตอนอยู่ที่ son ฮึงมินครับ แอนโทนี turn หนึ่งทีแล้วแตะ speed ขอกระชาก พยายามหาเหลี่ยมหาทางให้ son ยิงโชว์อยู่นะครับ นี่แล้วแหวกแล้วกดเลยนะครับ son ฮึงมินนะครับ นี่ฮะ นี่ ไปครับ son ฮึงมินครับ first touch first touch แล้วโอ้โหแล้วแตะหนี power shot เอาติดซ้ำหน่อยโอ้โห ไปแล้วครับ son ฮึงมินจังหวะสวนอย่างนี้ยังไง อย่างนี้ยังไงไม่ต้อง first touch ขอญาต power shot เข้าไปเลย โอ้โห son ฮึงมิน เอาละครับ มาครับโรนลโด เห็น son ฮึงมินวิ่งแล้วอย่างนี้ยังไง อย่างนี้ยังไง เอาละครับ son ฮึงมินดึงจังหวะ อย่างนี้แทงให้เพื่อนครับไปแล้วเน็ตเวท son ยังไง son ตามไปลองหน่อย son ตามไปลองหน่อย son ในกรอบเขตโทษเดียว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 อย่างนี้แต่ตัวไหนก็เข้านะแบบเนี้ย <laughs> แต่ว่าก็ต้องชม son ฮึงมิน ไปกันต่อเนื่องครับโรนัลโดโรนัลโดให้มาที่ son son หลอกหนึ่งจังหวะจะส่งให้เพื่อนไหมไม่ส่ง ไม่ส่งยังไง ไม่ส่งอุ้ยโอ้โหโดนรวบดูกันครับว่า son กับการยิงฟรีคิกครับจะเหมือนตัวจริงหรือเปล่า เล็งก่อน ไป แรงไปปะ โอ้โหแรงไปหน่อยไม่งั้นเข้าอยู่นะมาครับ son ฮึงมินแอนโทนี turn หนึ่งจังหวะแล้วได้เหลี่ยมแล้วยิงใส่ก้อยเอาละครับ son son แข็ง son แข็งมาตรงกรอบเขตโทษแล้วปั่นโค้งโอ้โหลูกนี้สุดยอด signature เลยครับ son ฮึงมินครับนี่ ออกหนึ่งทีครับ son son ฮึงมินวนอยู่แล้วเห็นเพื่อนครับไปแล้วครับเดไซโยให้มาอย่างนี้ son สอดเข้าไป son สอดเข้าไปแล้วยังไง son สอดเข้าไปแล้วยังไงโอ้ son ฮึงมินคุย ว้าว แล้วเป็นเรื่องอ่ะหม่งร้อยยี่สิบไม่ใช่ปัญหาครับ son ฮึงมิน ก็จบกันไปแล้วนะครับกับอวยโหมด อี พี หนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าสุดจัดนะครับสำหรับ son ที เอส บวกแปดนะครับใครที่ต้องการจับ son ฮึงมินเนี่ยจริงๆแล้วลองบวกห้าก่อนก็ได้นะครับบวกห้านี่ก็น่าจะเทพอยู่เหมือนกันนะครับจากที่ลองไปเนี่ยประมาณ สองถึงสาม เกมนะครับก็ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะเป็นตัว meta อยู่แล้วด้วยในเกมนี้นะครับ ก็สามารถที่จะปั่นโค้งได้ยิงไกลได้นะครับ จบสกอร์ได้ดีแล้วก็มีความเร็วมีความคล่องตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เล็ง son ฮึงมินอยู่นะครับ จัดไปครับโดยอวยโหมด อี พี นี้ครับ ขอให้คะแนน son ฮึงมิน ที เอส ยี่สิบห้า เนี่ยอยู่ที่ เก้า เต็ม สิบ นะครับ โอเคฮะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ กับอวยโหมดนะฮะ และตัวต่อไปนะจะเป็นใครนะครับ รอติดตามครับ